ครับผมวันนี้นะครับผมนะพามาดูนะครับเง่าชำนะครับผมของไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งอันนี้เราขุดมานะครับเราเจอตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าเขาขุดมาแบบ ยกเง่ามาแบบนี้มาเลยชัดเจนนะครับเลยมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับผมว่าการที่ผมทำคลิปการขุดหน่อควรขุดประมาณไหนไม่ลึกเกินไปเห็นไหมครับเป็นเพราะแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะเวลาเราตัดหน่อไปกินนะครับผมหรือว่าตัดหน่อไปทานเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเนี่ยรอยเราสับหน่อออกไปเห็นไหมครับถ้าเราสับเฉพาะหน่อไปจริงๆเง่าข้างล่างเขายังอยู่เขายังสามารถแตกหน่อหรือตาใหม่ให้เราได้แบบนี้เราสามารถได้หน่อใหม่หรือลำใหม่ขึ้นจากหน่อไม้ที่เราขุดไปกินได้เห็นไหมนี่ครับสองฝั่งเลยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยเขามีตาหน่อของเขาที่พร้อมจะเกิดเป็นลำใหม่หรือหน่อใหม่ให้เรานะครับผมนอกจากหน่อด้านบนที่เราสับไปกินแล้วเห็นไหม หน่อด้านบนที่เราสับไปกินมีหน่อซ้ายขวาเห็นไหมครับนี่ขวานี้เกิดเป็นลำแล้วสับทิ้งไปแล้วนะครับ นี่ครับตานี้ก็จะกลายเป็นลำหรือเป็นหน่อต่อตรงนี้ก็จะกลายเป็นลำหรือเป็นหน่อต่อเห็นไหมครับ มันจะขยายเป็นโครงข่ายแบบนี้มีหนำซ้ำนะครับเห็นไหมครับตอแม่เห็นไหมตอแม่ก็ยังมีตาที่สมบูรณ์อยู่อีกนะครับ1 2ตาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็มีอีกนะครับผมก็สามารถเกิดหน่อได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการขุดหน่อไปกินหรือไปทานหรือไปขายนะครับก็สำคัญนะครับผมนะขุดด้านบนไปนะอย่าขุดลึกลงมาจนตาหน่อนี่เสียนะครับผมนะเห็นไหมฮะขุดด้านบนไปตาหน่อด้านล่างยังสามารถแตกหน่อให้เราได้ตั้งกอให้เราใหม่ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะฝากไว้ด้วยครับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับเนี่ยทานหน่อสดๆได้ดูดิเงาแบบนี้โอ้โหกำลังแตกกำลังสดขนาดนี้เลยครับผมเดี๋ยวจะต้องมาทำการแต่งต่อแล้วก็มาแช่น้ำยาเร่งรากเสร็จนะครับผมก็จะไปทำการชำเส้นเดียวกันนะครับเห็นไหมฮะ ถุงดำนะครับผม